ไปดีสบายดีพี่น้องอากันนอนตื่นอนาบน้ำแล้วพี่น้องเตรียมที่ลงไปเหตุงานแล้วท่านมาก็มาอยู่ห้องกับหมูพี่น้องป่าวา่าแพงของป่าแพงกับอยู่กับหมือของพี่น้องเลยบัตรตั๋งโต๊ะได้พวกนั้นก็เพิ่งจังเสียใหญ่ออกเดี๋ยวต้นที่นอน้องกับบ,บุกสวนมาได้มาที่ งานเนี่ยพี่น้องสิลงไปกินข้าวแล้วครับชิไปรอรถเข้ามาแล้วครับได้เห็นงานสบายดีเดอ้อทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเต็มโตพี่น้องสู่งานต่อวันมาฮอตกลุยเลยลงไปเห็นงานสบายดีประเทศไทยสวัสดีเดอ้อบ๊ะสุข,ขสุขคน เก็บข่าวเก็บข,ข,ของกันปิดประตังประตูก่อนอ 違うこのサーブかいう。 ไปส่ง,งน,น,น้อวอยังไงมู่กีไนดน,น้อเตียมตนนัวประกาศทอนน้อยนดึงลอกันอยู่ตลาดพี่น้อนกินลงไปหมูมาหับเลยพี่น,อน้องหมูมาหับแหละ bên tịch hoa xào hỏng xào hỏng xào khảo sư là phải nói nghe <laughs> <laughs> Nhiệm sắn sì, một bên, phật dừa sẵn sì, và gì nhàng lông họ hòe lẹo, xoài vào phèn, tước bò phèn nhiều mà họ lại. nhàng, phía đó, nhàng, mùng. Ủa, nhàng, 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 มันย <S 々> ังออกไปนิสัยก็สิมีห่านกับเขากับน้าพี่น้องอยู่นสายล็หมูแห้งเข้ามาบรรยากาศในเมืองกรุงบรรนอกเขากรุงพี่น้องก็อยู่ใกล้สนามดอนเมืองในพี่น้องมาแพงอยู่ เครื่องบินก็ึ้นลงทุกเมืองสนามบินดอนเมืองอย่างไปหลัดมัวนักเลยสี่ีลรดเข้ามาบรรยากาศแามแรงๆรถพักว่าแพง Thảo mà sám thụm xì thụm Nó mà xì thụm hình bảo phang lông ngàn

ใช่หลายหลายเลยทุกควกวหนึ่งขับรถออกไปเห็นงานเสี่ยงตลาดแล้วบรรยากาศในตลาดที่น้องมีรถวนไปวนมาเต็มเลยขายของรถเข้ามาขายของ คืนพี่น้องงาหม,มูอยู่อี่น้องถามหมูรถหลายพี่น้องเอ้ยรถติดขนาดเลยติดหนึบเลย ไปไปนี่น oh, <c ười> ้องหมูข huh. ับรถโอ้ยเสียวเสียวเบาเบาหน่อยเดดโอ้ยโคตรบาดเสียวเลยเบาเบาหน่อยบาดเสียวพี่น้อง โหลดดีชวนเซ็นชวนเซ็นกันเดียวรนไ้ายพี่น้องโหลดไลฟ์เสียวน,น,ยน,นี่มาไปดีๆนะเพื่อนมาไปดีๆนะเพื่อนเสียว โอ้ยเสียวจังเลยบาดเสียวมากเลยเสียวแห้งพีหน่อยเบังครับรถมัคนคลายกูนี่คนไล่นอยในตลาดอีกมุมของตลาดไฟไหมตรงไหนเด็ด มันก่อนนะ่ะบาแพงกับมานังล่อรถเขาพี่น้องล่อรถบาแพยงอยู่ไทยลอ่อกลาะพี่น้องอรถอปลแพงบาท่านเขา่าหมูครับพามากินเขากินน้ำเลยกัไปหับหมูที่พาบลาแพงขี่รถนี่เป็นคนกัมพูชาพี่น้องเป็นคนเขมรน ที่เห็นงานอยู่น้ำกันก็เพ่นพี่น้องบบบน,นี้เตมงเกา่าบาแพงคนคนผนเต็เมเพก่นเลยหางานหายบาแพงบ่งใหม่พี่น้องมาบ่าวัวบาแพงมามันก็นห้างานถ่าเลยขอบกข,ขอบใจหลายๆพีง่งหางานหายบาแพงมาหอดมือแหลกบาแพงก็ได้เห็นงานเลยถื่ว่าดีหลายเติบพี่น้องเรามาหอดแหละได้เห็นงานได้ปุ๊บเลย ได้ย่อนหมู่แล้วพี่น้องฮ้าไว้ถาขอบใจลายๆจากกันไปสามปีพี่น้องบอแพงกลับบ้านมาหากันเนี่เป็นหมูคือเก่าหากันหางานให้่ใหญ่แห้งพี่น้องตลาดซีบูเมือ,ดดองรลดเต็มเลยพี่น้องแทบซีบูมีบ่องจอดรถด มุมหพี่น้องอันนี้มีตลดเป็นเขามาสื่อพักไปขายพี่น้องเต็มเลยจอดเรียงเลยสื่อพักไปขายพี่นอ้องมีคูพักพี่น้องตลาดไงแป้งกันเตรียมเขาง,งานผาหลดมาสื่อพักเ่นก็ออกไปขายอยูอ่ทางนอกทะางนอกพี่น่าง คือว่าใหญ่ร้ายตลาดซีมเมืองใหญ่กว่าตลาดไทยอีกพี่น้องโอเคมาห่อนดอกแพงกันสิขอจบคลิปสั่นนี้กันด้วยพี่น้องเด้อจากนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้องสบายดีสบายดี